สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้บุ๋มจะพามาเก็บแมงลักกันนะคะ เก็บไปกินค่ะกับขนมจีนค่ะ แล้วก็จะตัดโหระพาไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ ส่วนกระเพราที่บุ๋มได้ทำการตัดไปเมื่อวันอาทิตย์ ที่ผ่านมานะคะ ก็กำลังแตกยอดใหม่ค่ะกำลังงามแล้วค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะกำลังสวยเลยค่ะ นี่ ทีนี้เราก็จะมาเก็บแมงลักกันนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู ผมได้ทำการตอนแรกปลูกใบบัวบกใส่กระถางเล็กๆนะคะ กระถางไซส์นี้ค่ะ นี่ แล้วทีนี้ก็เลยได้ทำการเปลี่ยนกระถางเมื่อวันอาทิตย์เหมือนกันค่ะ เป็นกระถางไซส์ใหญ่นะคะ ขนาดนี้ อ๋อ ดูสิคะ นี่ขนาดเก็บไปกินเยอะแล้วนะคะ ก็คือเขาดีมากเลยค่ะ ก็คือทำการถ้าเกิดว่าเราเราไม่ต้องเอาเขาลงกระถางใหญ่เลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าเราก็เปลี่ยนไซส์เปลี่ยนขนาดกระถางไปเรื่อยๆค่ะ เขาก็จะได้เจริญเติบโต นี่ค่ะ ก็สุดยอดเลยค่ะ นี่ก็คือแมงลักนะคะ ก็จะได้เก็บไปกินมั่งอะไรอย่างเงี้ย แต่ครั้งนี้ก็คือจะเก็บแบบ จะเก็บไปกินกับขนมจีนนะคะ วันนี้ทำผมทำขนมจีนน้ำยาไว้ อยากจะกิน มาเก็บกันเลยค่ะ ผมก็จะตัดให้เขาเหลือกิ่งไว้แตกด้วยนะคะ ไว้แตกยอด นี่ค่ะ ก็จะตัดประมาณนี้ นี่ค่ะ ก็จะนี่ดูนะคะ ว่าเขาสวยขนาดไหน ใบใหญ่มากค่ะ นี่ค่ะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ เดือนวันอาทิตย์ที่ ที่ห้าเหรอคะ ประมาณนี้แหละค่ะ เดือนเจ็ด นี่ค่ะ นี่คือกระถางหนึ่งนะคะ ที่บุ๋มได้ตัดดูสิคะ ได้เยอะไหมคะทุกคน กำลังงามค่ะ มีแต่ยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลย นี่ค่ะ มาเก็บตรงนี้ด้วยค่ะ เขาจะได้แตกยอดใหม่ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเก็บเหมือนกันนะคะ จะเก็บไปทุกกระถางเลยค่ะวันนี้ ก็คือจะตัดแล้วก็ให้เขาแตกยอด มาใหม่ อืม นี่ค่ะ กระถางหนึ่ง นี่ก็มีอีกกระถางหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ กระถางนี้ ดูมีแต่ยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่มี ก้านเขาก็ ไม่แก่เลยค่ะ นี่มันก็จะตัดตรงนี้ไปด้วย นี่ค่ะ นี่ค่ะ กระถางนี้ก็ กระถางนี้เขาโตช้ากว่าเพื่อน ผมก็จะตัดไปมั่งนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ นี่มาตัดกระถางที่ใหญ่ที่สุด เพราะว่าผมเอาเขาลงกันในกระถางใหญ่นะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ กระถางนี้ งามมากเลยค่ะ นี่ค่ะที่ผมได้ตัดนะคะ แมงลัก สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆสวยมากเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวทีนี้ผมก็จะมาตัด โหระพาที่เขา ก้านที่เขากำลังออกดอกออกนะคะเพื่อที่เขาจะได้แตกยอดใหม่ค่ะ ดูเดี๋ยวผมจะให้ดูต้นนี้นะคะที่ผมได้ทำการ ตัดที่เขาออกดอกไปก็ จะลักษณะนี้ค่ะ นี่ค่ะผมก็จะทำการตัด เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะว่า นี่ค่ะ ก็จะตัดออกประมาณนี้เลยนะคะ กินไม่กินไม่หมดก็คิดว่าจะแบ่งไปให้เพื่อนนะคะ เพราะคิดว่ายังไงก็กินไม่ทันอยู่แล้ว เพราะว่าผมก็ได้ทำการถนอม อาหารไว้เมื่อปีที่แล้วนี่ก็คือเก็บ โหระพา กระเพรา ใส่ในช่องแข็งไว้นะก็คือทำคำ ทำการลวกแล้วก็เหมือนกับที่ ท่าน YouTube ท่านอื่นท่านได้ทำการ ถนอมอาหารอย่างแมงลักหรือว่าโหระพาอะไรอย่างนั้นนะคะโหระพา ทำยังไงแล้วก็ใส่ดีฟรีซไว้อะไรอย่างเงี้ยผมก็ได้ทำเหมือนกันค่ะก็คือเราไปลวกแล้วก็ ทำเป็นก้อนๆแล้วก็แพ็คสำหรับใช้ครั้งเดียวค่ะ ก็ยังกินไม่หมดเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาตัดกระถางข้างในกันเลยค่ะ นี่ นี่ค่ะทุกคนหมูก็ได้ทำการตัดออกแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ครึ่งหนึ่งก็คือแมงลักนะคะ ครึ่งหนึ่งก็คือโหระพา เวลาเราตัดเขาออกแล้ว เขาก็จะแตกยอดใหม่ประมาณนี้ค่ะ สวยมากเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคนที่ช่วยติดตามรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ